ภาคธุรกิจและนักวิชาการร่วมกันแสดงวิสัยทัศน์อ่านสัญญาณเศรษฐกิจโลกเศรษฐกิจไทยเกมวิกฤตการเมืองพลิกโอกาสอนาคตเศรษฐกิจไทยฝากข้อเสนอถึงภาครัฐให้เร่งแก้ปัญหาคอร์รัปชันผลักดันการลงทุนจากต่างประเทศและรับฟังภาคเอกชนให้มากขึ้นติดตามจากรายงานครับ
ปัจจุบันภาวะเศรษฐกิจไทยได้รับผลกระทบจากเศรษฐกิจโลกที่กำลังจัดระเบียบใหม่ทั้งเรื่องห่วงโซ่อุปทานการจับคู่ทางการค้าการเกิดกลุ่มเศรษฐกิจใหม่และความท้าทายจากภาคภูมิรัฐศาสตร์กองบรรณาธิการ iBusiness เห็นถึงผลกระทบดังกล่าวจึงจัดงานสัมมนาใหญ่ปลายปี iBusiness Forum Thailand Future Signal 2026 จับสัญญาณอนาคตก้าวใหม่เศรษฐกิจไทยโดยมีภาคธุรกิจนักวิชาการร่วมแสดงวิสัยทัศน์ภายใต้หัวข้อสัญญาณเศรษฐกิจโลกเศรษฐกิจไทยอ่านเกมวิกฤตการเมืองพลิกโอกาสอนาคตเศรษฐกิจไทย โดยนายพจน์ อร่ามวัฒนานนท์ประธานกรรมการหอการค้าไทยและสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยมองว่าเศรษฐกิจไทยกำลังเผชิญภาวะอัมพฤกษ์ร่างกายไม่ตายแต่ขยับตัวลำบากด้านการค้าการลงทุนต่างประเทศให้ความสนใจประเทศไทยเพราะไม่ขัดแย้งรุนแรงกับฝ่ายใดแต่ปัญหาอุปสรรคคือระเบียบที่มีจำนวนมากและซับซ้อนจึงฝากข้อเสนอถึงภาครัฐเร่งผลักดันการลงทุนของต่างประเทศที่สำคัญอยากให้รัฐบาลฟังเอกชนมากขึ้นปราบคอร์รัปชันอย่างจริงจังเศรษฐกิจไทยไม่มีทรัพยากรธรรมชาติใหญ่ให้ขายรายได้หลักของประเทศจึงมาจากภาคเอกชน
ปัญหาคือว่าขั้นตอนข้างในเนี่ยมันเยอะเหลือเกิน นะกฎระเบียบเยอะเหลือเกินนะครับแล้ววิธีปฏิบัติได้มันถูกต้องนะฮะนะต่างชาติบางครั้งไม่เข้าใจ ว่าต้องลงทุนกันอย่างไร ถูกต้องทำยังไง อันนี้คือหน้าที่ของเรา ที่จะต้องอำนวยความสะดวกนะครับเมื่อกี้ท่านรองนายกพูดถึงว่ากับนักลงทุนต่างประเทศผมยกตัวอย่างแค่จีนนะครับจริงๆเนี่ยมันยังมีอีกเยอะจากยุโรปจากสหรัฐนะแล้วก็ญี่ปุ่นแต่ญี่ปุ่นนี่ดีอย่างเพราะญี่ปุ่นเขาลงทุนกับประเทศไทยมานานเหลือเกิน นะครับเขาทราบขั้นตอนหมดนะครับเขารู้วิธีทำให้ถูกต้องได้ยังไงนะครับก็อันนี้เรามีความจำเป็นที่จะต้องพยายามจัดศูนย์กลางเมื่อกี้ท่านรองนายกพูดแล้วว่าต้องสร้างศูนย์กลางอำนวยความสะดวกนะครับ กับนักลงทุนต่างประเทศที่หอการค้าไทยและสภาอุดเราเห็นสัญญาณชัดเจนนะครับว่านักลงทุนต่างประเทศต้องการมาลงทุนประเทศไทยมาก นะครับและในอาเซียนด้วยนะครับ
ขณะที่นายเกรียงไกร เธียรนุกูลประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยเปรียบเศรษฐกิจไทยเหมือนรถติดลมการดึงเศรษฐกิจขึ้นจากลมต้องใช้พลังงานและงบประมาณมหาศาลซึ่งอาจต้องใช้เวลานานอีกทั้งยังเผชิญแรงกดดันจากในประเทศและนอกประเทศสงครามการค้าบีบให้ไทยต้องเร่งปรับโครงสร้างอุตสาหกรรมออกจากวงล้อที่พึ่งพาอุตสาหกรรมดั้งเดิมไปสู่อุตสาหกรรมแห่งอนาคตที่สร้างมูลค่าเพิ่มสูงขึ้น
สิ่งที่ จะต้องจับตาดูก็คือยักษ์ใหญ่ของโลกสหรัฐและจีนขณะนี้งัดกันไม่ลงครับ สหรัฐมีไม้เด็ดก็คือเซมิคอนดักเตอร์และชิปส์และเทคโนโลยีชั้นสูงที่ไม่ยอมขายให้จีน จีนเองก็มีไม้เด็ด ก็คือเรื่องของ rare earth แร่หายาก ซึ่งทั้งระบบของแร่หายากทั้ง ecosystem ทั้ง supply chain อยู่ในมือจีนเสียส่วนใหญ่ 8-90% เพราะฉะนั้นนี่คือจุดที่งัดกันไม่ลง จึงเป็นที่มาของการพักรบ ชั่วคราว 1 ปีมีการเจรจากันอย่างที่เราทราบกันอยู่นะครับและนี่ก็คือเงื่อนไขที่สหรัฐจะต้องทำแล้วก็จีนจะต้องทำแต่สิ่งที่จะต้องลุ้นกันต่อไปก็คือศาลสูงของสหรัฐอเมริกา ที่จะตัดสินว่าประธานาธิบดีทรัมป์ มีอำนาจในการจัดเก็บภาษี reciprocal tariff หรือมาตรการภาษีตอบโต้กับทุกประเทศไหม
ด้านนายนนฤทธิ์ พิศลยบุตรนักวิชาการอาวุโสสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยวิเคราะห์ว่าเศรษฐกิจไทยยังต้องเผชิญความท้าทายระยะยาว 5-10 ปีทั้งในระดับโลกและระดับประเทศขณะที่ความท้าทายเฉพาะหน้ามีทั้งแนวโน้มการเติบโตทางเศรษฐกิจต่ำหนี้สาธารณะงบประมาณขาดดุลความไม่ต่อเนื่องของนโยบายและการพึ่งพาภูมิเศรษฐศาสตร์ซึ่งปัญหาหลักที่ทำให้การแก้ไขความท้าทายเป็นไปได้ยากคืออุปสรรคเชิงสถาบันปัญหาคอร์รัปชันกฎหมายจัดซื้อจัดจ้างและกลไกของภาครัฐ
ผมมองอนาคตก็ค่อนข้างสดใสนะในอีก 4-4 เดือนต่อมาเราจะมีทีมเศรษฐกิจใหม่ 4 คนที่จะเข้ามานะแต่จะเป็นใครนะบนซ้ายนะผมใช้คำว่าเรือใบไร้ทิศทางนะเราเห็นว่าทำมาอะไรมานะฮะก็ทำอะไรไปหลายอย่างแต่ไม่รู้พายวนไปวนมาหรือเปล่านะครับบนขวานะครับเห็นแสงเทียนไหมฮะผมรู้สึกเลยว่าท่านสามารถจุดเทียนได้ดีมากนะ Quick Big Win แต่ว่ามันอยู่ในคืนเดือนมืดถ้าเห็นปัญหาที่เราพูดถึงทั้งของคุณเกรียงไกรคุณสนั่นแล้วก็ทั้งผมแล้วเนี่ยมันสามารถส่องสว่างให้เราไปได้ตลอดในช่วงกลางคืนนี้หรือเปล่าล่างซ้ายคือต้นกล้าในพายุนะครับเรารู้ว่าท่าน ภาคภูมิใจจะเข้ามาเพื่อจะช่วยแต่ว่าท่านโดนพายุแน่ๆทั้งพายุที่เป็นพายุการเมืองแล้วก็พายุเศรษฐกิจนะมีการรับน้องรอรับน้องกันเต็มที่และล่างขวาก็คือรู้กันดีนะเครื่องยนต์เก่านะฮะมันอาจจะไปได้แต่ว่าไม่รู้มันจะวิ่งไปได้ไกลขนาดไหนนะอันนี้ก็ เป็นความหวังจริงๆนะแต่ว่าผมคิดว่าตอนนี้การเมืองไทยเนี่ยวิกฤตสำคัญมันคืออะไรนะวิกฤตสำคัญมันก็คือการที่เราเนี่ยไปเล่นเรื่องการเมืองมากไป สำหรับผมผมคิดว่าถ้าเราย้อนกลับมาดูไม่ใช่เรื่องการเมืองแต่ไปดูเรื่องเศรษฐกิจมากเนี่ยจริงๆมันก็ไม่ขี้ริ้วขี้เหร่นะก็หวังว่าจะเป็นติเพื่อก่อนะให้ทุกท่านเนี่ยพัฒนาเพื่อตอบโจทย์ทั้ง6ด้าน
แม้สัญญาณเศรษฐกิจไทยจะเริ่มฟื้นตัวแต่ข้อจำกัดของรัฐบาลที่มีเวลาแค่ 4 เดือนถือเป็นโจทย์ใหญ่ที่รัฐบาลต้องกระตุ้นเศรษฐกิจให้ฟื้นตัวในเวลาอันสั้นแต่ต้องได้ผลระยะยาวมีการกระจายตัวเพื่อไม่ให้ประเทศไทยติดลมมากกว่าที่เป็นอยู่